สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์ปุ๋ยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เซลล์ปุ๋ยเนี่ยจะพามาดูนะคะว่ารถนะคะ ที่ว่างพร้อมส่งมอบอะมีรถรุ่นไหน สีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มจากนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็น Civic Hatchback นะคะ สีขาวมุกนะคะ นี่รถว่างพร้อมส่งมอบค่ะ นี่ลองดูลองดู นี่ มีว่างอยู่เลยนะคะ อืมสวยไหมคะเอ้ยสวยไหมเอ่ย นี่ นะคะใหม่ๆเลยค่ะ ใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะจะเป็นรถว่างที่มีพร้อมส่งมอบนะคะ Civic Hatchback ของเรา เดี๋ยวลอง พาไปชมดูด้านหลังกันด้วยนะคะ อืม อืม นี่อีกคันนึงอันคันนี้ก็ว่างนะคะ พร้อมส่งมอบเหมือนกันนะคะ นี่ข้างหลัง สวย อืม อืมนี่ตอนนี้ อืม ตอนนี้ติดฟิล์ม นะคะ ก็หล่อเลยนะคะ ถามว่า อ่าแคมเปญนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ส่วนลดนะคะ เป็นแสนได้เลยนะคะ นี่ถ้าสนใจ ก็ลองทักมาได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็น Civic เอฟ เค นะคะ สีขาวมุก อืม พร้อมส่งมอบ อืม อืม นี่เลยค่ะ แล้วก็ มาทางด้านนี้ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็น Civic อีก หนึ่งคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Civic โฉมใหม่นะคะ เป็น เอฟ อี นะคะ ตัว อาร์ เอส ตัวนี้ก็ว่างพร้อมส่งมอบนะคะ นี่ เปิดได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะ เอ้า อันนี้ล็อกอยู่ นี่ดูข้างในนะคะ นี่ก็ ว่างพร้อมส่งมอบนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ City นะคะ ตัวนี้จะเป็น City รุ่น S นะคะ สีเงินลูน่านะคะ นี่เลย นะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นเอ่อล้อขอบสิบห้านะคะ ฝาครอบกระทะ นี่ลองดูข้างใน เอ้า เปิดได้ด้วย ลองดูข้างในกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ เป็นเบาะผ้า นี่ค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ นี่อาจจะ แอบให้แอบดูนิดนึง อ่า ตัวนี้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ นะคะ ได้เลยนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้หมด นะคะ อืม พร้อมส่งมอบเลยจ้า ถ้าใครนะคะกำลังมองหา รถนะคะขับ เที่ยวตอนสงกรานต์นะคะ ก็ทักมาที่ปุ๋ยได้เลย นะคะตอนนี้ก็จะมีเป็น พร้อมส่งมอบ นะคะ นี่เรามาดูด้านในฝั่งนี้กันดีกว่าคนขับ โห ภายในก็กว้างเลยนะคะนี่ เดี๋ยวลองไปดูเบาะหลังกันนะคะเบาะหลังเอ้ย ประตูหลังประตูหลัง อืม กว้างมากเลย นี่เลย อ่า อุ้ยพื้นที่กว้างขวาง นี่จุจุจุได้หลายคนเลยค่ะ ดูฝาท้ายด้านหลังนะคะ โอ้ฝากระโปรงหลัง กว้างมากเลยนะคะสามารถ ขนของขนอะไรก็แล้วแต่โหได้หมดเลยนะคะในช่วง กลับบ้านหลังสงกรานต์เนาะก็จะมีพวกของทุ่งของฝากนะคะโหขนได้นะคะ เยอะเลยนะคะก็ฝากเอาไว้อีกคันนึงนะคะสำหรับ City รุ่น S นะคะสีเงินลูน่า ที่ถ้าไปเปลี่ยนล้อนี่ก็ ก็หล่อแล้วเนี่ยสวยๆนะคะนี่ ตอนนี้ก็มีแคมเปญสุดพิเศษนะคะก็ประกันเนาะแล้วก็มีเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ชุด ดี วี พี ของ Honda นะคะอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจ ถัดมาทางนี้นะคะ นี่เลย คราวนี้ก็จะเป็นรุ่น City เอช วี นะคะสีดำ นี่สีดำดุสีดำดุ ตัวนี้ก็รถว่างพร้อมส่งมอบเหมือนกันนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยขอบสิบห้านะคะเป็นแบบสีทูโทน นะคะก็มีไฟเลี้ยวนะคะที่ เอ่อกระจกนะคะข้างนะคะ นี่ที่จับเป็นแบบโครเมียมนะคะอันนี้เปิดไม่ได้นะ นี่ ยั่วๆเลยจ้า นี่เลย นะคะ เปิดไม่ได้อะตัวเองนะข้างในนะคะก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะส่วนตัวรุ่น เอช วี เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังแล้วเนาะ อ่าใครสนใจก็ทักได้เลยนะคะ ถัดมานะคะอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น City อาร์ เอส สีขาว ตัวนี้จะเป็นขาวมุกนะคะนี่ตัวท็อปสุดเลย นะคะของรุ่นเทอร์โบนะคะไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าสีดำสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะแล้วก็ไฟตัดหมอก นี่เลยค่ะ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อขอบสิบหกนะคะ อ่าตกแต่ง ไฟเลี้ยวสีดำ gloss black นะคะอย่างนี้เลย ส่วนตัว อาร์ เอส นะคะก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยจะมีเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะจอดว่างๆพร้อมรับเลยค่ะ นี่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ พร้อมทักได้เลยนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่นานค่ะ สั่งจองจัดไฟแนนซ์รู้ผล รับรถได้เลยค่ะ นี่เลย อืม แล้วยังไงนะคะ ปุ๋ยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักแชทมาได้เลย พร้อมตอบพร้อมลุยค่ะ ว้าว